องค์ชายจูมงเติบใหญ่ขึ้นท่ามกลางความรักและการเลี้ยงดูอย่างดีจากพระสนมยูฮวาและพระราชากึมวา พระองค์ได้สอนศาสตร์การต่อสู้และการใช้อาวุธต่างๆแก่องค์ชายจูมงตั้งแต่ยังเด็ก และสิ่งที่ดูจะเป็นที่ชื่นชอบและถนัดที่สุดขององค์ชายจูมงจนเป็นที่น่าจับตามองของคนในราชสำนักก็คือการยิงธนู
จงจำไว้ว่าแม้ธนูลูกแรกยังไม่ถึงเป้าหมาย ก็สามารถยิงลูกต่อไปได้ อย่ากลัวที่จะพลาดพลั้งหรือล้มเหลว ผู้ที่พ่ายแพ้คือผู้ที่ล้มลงคราวใดก็หยุดลงเพียงนั้น
พะยะค่ะท่านอา
เจ้า จงมาเป็นคู่ประลองดาบกับหลานข้า